แลกกันหมัดต่อหมัด ผึ้งหลวงปะทะเดือดสมิงดำ ในศึกวันลุมพินี 76 อดทนรอกันอีกไม่นานจะได้พบกับความมันในศึกวันลุมพินี 76 ที่จะแข่งขันกันในวันศุกร์ที่ 23 สิงหาคมนี้ ล่าสุดมีการแง้มสองคู่เด็ดออกมายั่วต่อมอยากดูคู่เอกผึ้งหลวงบ้านแรมบ้าปะทะสมิงดำลูกสวน ในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท 125 หา 135 ปอนด์ และคู่เอกภาคอินเตอร์ ดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ปะทะโจอาคิมอูรากี้จากฝรั่งเศส แอลจีเรียในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท คู่เอกนำรายการเป็นการพบกันสองจอมบูที่สะกดคำว่าถอยไม่เป็นระหว่างผึ้งหลวงบ้านแรมบ้านักสู้ใจเด็ดวัย 24 ปีจากอุบลราชธานีตั้งเป้าอยากกลับมากู้หน้าพบกับสมิงดำลูกสวน มวยขวาบ้าดีเดือดวัย 21 ปีจากจันทบุรีที่เครื่องกำลังร้อนในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท ล่าสุด ผึ้งหลวงต้องหยุดสถิติไร้พ่ายในวันลุมพินีเอาไว้ที่ 6 ไฟต์หลังสะดุดพ่ายน็อกยกแรกเจ้าเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรี ในศึกวันลุมพินี 65 เมื่อ 31 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยหวังกลับมาคืนฟอร์มเก่งหยุดฮอสมิงดำ ที่กำลังมาแรงเก็บชัยชนะ 2 ไฟต์ติดเหนือ เสกสรรแฟร์เทค และเพชรสีคิ้วกกัมปนาทมาได้ โดยต่างฝ่ายต่างต้องการทำผลงานให้เข้าตาเพื่อขยับเขาใกล้โอกาสลุ้นสัญญาวัน ด้านคู่เอกภาคอินเตอร์ ดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์กำปั้นเชิงสวยวัย 26 ปีจากสงขลาลุ้นเก็บชัยต่อเนื่อง 2 ไฟต์ติดชิมลางต่างชาติรายแรกในรายการนี้ โจอาคิมอูรากี้นักชกฝรั่งเศส แอลจีเรียวัย 28 ปีที่หลังพิงฝาขอกลับมาคว้าชัยชนะอีกครั้งให้ได้ในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท สำหรับดวงสมพงษ์ฟอร์มยังไม่นิ่งเท่าที่ควรโดยฝากผลงานชนะสลับแพ้มาตลอดในช่วง 5 ไฟต์ที่ผ่านมากลับมารอบนี้เขาจึงมุ่งมั่นเต็มที่ขอเก็บชัยต่อเนื่องครั้งแรกของตัวเองให้ได้ ขณะที่โจอาคิมสถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีนักเมื่อ 2 ไฟต์หลังสุดพลาดท่าพบกับความพ่ายแพ้ทั้งหมดโอกาสนี้เจ้าตัวจึงพร้อมทุ่มหมดหน้าตักเพื่อเป็นฝ่ายได้รับการชูมืออีกครั้ง ศึกวันลุมพินี 76 ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราวันศุกร์ที่ 23 สิงหาคมนี้แฟนกีฬาการต่อสู้ชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา 19:30 น.